ค้างมึงนี่หว่าค้างค้างค้างมึงนี่หว่า
ว้าย
มึงนี่
ว้าย ว้าย
ไอ้ขุนใจเย็น
มึงจะวิ่งทำไมให้มันชุลมุนวะเนี่ย
ค้าง
ฮะ
กูมาตามมึงกลับบ้านแม่คอยป่วยหนักมึงต้องกลับไปเดี๋ยวนี้
โอ๊ยไอ้คน มึงมาที่นี่ทำไมเนี่ยฮะ
กูมาตามมึงไง
แม่กูไม่สบาย กูไม่ใช่หมอมึงมาบอกกูทำไมฮะ
คือแม่คอยเขาอยากได้ยาทางใจ
โอ๊ย
นั่นคือกำลังใจจากมึงทำให้เขามีชีวิตต่อไปได้มึง มึงไปเถอะนะค้างกลับไปกับกูเถอะ
เอ้ย
ไอ้ขุน
เอ้ย ไอ้หนูมายืนทำไมอะลูก
เอา
มึงต้องไม่เห็นเขา
มึงต้อง
มึงต้องไม่เห็นไอ้เติ้ลไม่เห็น
ไอ้ฮานี่ชอบรูปมาก
ไอ้ขุน กูจะบอกอะไรให้นะกูน้ำค้างเนี่ยไม่ใช่น้ำค้างคนเดิมแล้วกูอยู่ที่นี่กูคือคุณนายน้ำค้างและอีกอย่างกูไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีญาติโกโหติกาที่ไหนทั้งนั้นแม่กูป่วยมึงก็เอาเงินที่มึงรวบรวมมาในหมู่บ้านน่ะไปรักษาแม่กูไม่ต้องมาบอกกูเพราะว่านมแม่น่ะมันไม่มีประโยชน์สำหรับกูจำไว้ด้วยว่ากูคุณนายน้ำค้าง ไม่มีแม่ไอ้ก้อ
ไอ้คน เฮ้ย
ฮะ
โอ้ย
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
คนลืมตัวไอ้